อาหารลาวๆมานี alors, alors, mm ่ลาวดำเด็กคนแรกจะมุ้งเช่าที่เดยแค่ดช่หม่เปยรแคแบบนี้ดูด้วยเบ้นคนบ้านเฮนบ้านเฮนน้ำเคือนเือซูสีสูีคือกันมุ้งเช่านี่ไปสวยดิพอพิดพาคือปิ้งขนมขนมกีน้ำ น้ำแก้วแก้วแล้วมันก็จะพริกใช่น้าเด็ดพริกพิกจักาะใช่ไหม้าชาเขวาเีวไปกินยูเอ็นะยูเอวนาสี่เือนตอนนี้อลังการตนอื่นไปแล้วเพื่อนเาไปกาแเก้าอี้ใจไปเล้าเือนเนาะอื้มเปาแฟ สอ่อนตะพักเนอหากินยากแค่ไหนนี่ยขกล้องิ่นเขาทำกัน้ำด่างโอ้โหโทรมาเขาอยู่กับลุงยูทูบนะแจ่ก่อนน้าประเด็กเขาคนกินทะเลย่างงงผสมว่าน้าไปหน้าเลยปลาติงปลาเนอแหออยุ้ยเข้มของก็เห็นเขทายเขลงแล้วคนละวบบโอ้หถึงกินร่าินตัวาเอแย่เด้อเจ้าแค่กนน้าประเด็กเขาบางคนกินเขาไม่ได้น้ำผสมกัน ตอนนี้มั่เป็นเทรด่องซื้อบตรกาศแบซื้อแต่เมันอร่วง่อนตะพักคันแหนมนี่เด้อมีพักสมีกับพักติวด้วยเนี่มีสมกับแ้วมีร่อนนะมีมีที่มีีโอ้ยนี่มากินไปกีนอะไรกดีเี ไอ้ซันดี้ดีไปทร่กับไม่ได้ดเย็นแล้วแล้วเจ้าท่งบอกเราเม่ไลยแม่ละไปจับน้ำแม่ต้องแห้งแห้งเลยนะคันไปยังเส้นเปนจิ้นพ่ได้ห่อออก็ได้แต่ใครบกใฟังนี่แหละ ဘာလို့ကဖြစ်နေလဲဘာလို့ကဖြစ်နေလဲဘာ ว่าเป็นยังนได้แลยนักโมได้นักเตะนักเตะแล้วสินะนิกหน้าเป็นนักขอดสิบยาเนี่ยหว่าใช้ตู้แข็งแมนขอดสิบยาสวนขอนะนักเต้จังเล่านี่จะแมร์ถางสั่ง โอ้ยไมกิแล้วกินเดเอาคิดนนอนอกู้จะไจายกินได้นะินเลมึงกินแล้วททั้งมหนมีอยงไปไดสองสงไปรากาทั้งตาเมือเช้อนลงแเรเบห้หองหน้าหอกหน้าไปลางหน้าล่างไตโอ้ยอย่างเหตุอยู่เลยมึงบอกเาได้ว่าน้องกินแล้วต้องนอนให้ห้ามเดินทางก็บอกตรงต่อเลยต้องนอนในาิงนนี้เพราะว่าเวลานอนอัดแก้มันสิ ตัวลรงแรัแรงแงยัง so ม so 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 <im tecn shopping> ีเหตุเป็นอไรโลกมันลเปลียนไปแสดงว่ามันดเปลนสิ่งต่าี่อน้มีอไรนีนักขนาดนันะสีเาลืมแถบลลีกเอาเยอะไรื่อยมันนี่นะครับมาดูกของปวดมะเรงมะรงคุณอาจะมองามรงอนนี้มีแมเรงมงสัตว์ประหลาดกินสัตว์ประหลาดุนี่งมาเลยสานสาวไปกินกับแก้มสัตว์ประหลาดเดิมมน กินกินเป็นระยะเอาเนี่มีกับแก้มสัตว์ประหลาดแต่มีของกินเขาทำอะไรกินวันนี้ดูื้นอนี้เขาชิทำหนึ่งป่านางพี่นอ้องอาหารยินอันนี้เป็นของแก้มธรรมดาสักคนเปิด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 ชงดูมีอะไรคือมเัเนียนเนี่ยโอ้ยังโบดิเปิดไฟเถอะนึกว่าออกอายแล้วสนอง <laughs> นี่อันนี้เขาหนึง่งปลานางพี่นอ้องปลาถทกับของกินวันนี้อาหารยินอาหารยินนี่ อาหารเย็นจาแบียบบ้านๆเลยหนึ่งป่าน,น้ำโขงเอาถ้ามึงมันออกอายนีมันตวจตวจก่อนกำลังนึ่งข้าวเหนียวนะครับโอ้นี่อยู่นี้มันยังอานนี้โอ้นี่ของเท้อาหารบ้านเราแท้ๆหละนี่นะ่อาหารล้าร้อยปเชเเลยนี่เนี่ยอะไรเอ่ยนี่สติกเกอร์ไรแล้วนเนาะข้าวเหนียวจ้าโอ้หขึกระควันจิออกแล้วสนุ คนมาต่างปูดพี่น้องนนะได้ทีได้คุณมีอาหารบ้านเฮาแท้ๆนี่นะพี่น้องคุณมังป่าเบิ่งผักแก้มเลยนะฟ้าโอ้โหมันออ้อายมาใกล้เนี่ยเห็นบ่วชิดหน้ากล้องกันแป๊บเดียวชิดหน้ากล้องก่อนเลยๆนี่มาดนี่ยพวก็ไปใกล้ตัวลึงลาวมีว่ะโอ้พี่ตัวลิงลาวเส้นหนึ่งเท่กไหร่ประจุมันเท่าไจ๋ ได้แล้วนี่ผู้นี่อ,นอาหารบ้านเราเท่เลยนี่นะของโปรดนึ่งปลาอย่างก็ปลาอย่างก็อันนี้สเรตตำเกลียวออกิสดกระล่ัวกชัาวข้าวเตรียมกรล่ัวตํเกลียว,ออกกวเกลียวบมกชีสกินกับบะหมี่น้นองเรื่ขอข้นั่นเนาะ โอ้ยว่านำลายอะไรยแล้วครับผมหัวปลากมบกอโคตรต้มกระต้มสัดปลาลาดิ้งกับปิ้งสัดปลาลาดขวากัขวก็ขั่วซัดปลาลาดเหมือนงันนเราบดตัวรวมเงื้อเอียนกับเมนเมนเอียนน้ำเมนวะโอเคโอเคอันนี้มันของปวดพี่น้องเลยกินเนี้ยนี่เะครับเกยี่วากันเ้อ หน้าตาดียุติกินไปทั่ว,วหลายรูปก็ไปในไตุ้งไตหยุดเลยเราปะหน้าตาดีๆนะครับจะกินไปตะพืชตะพือสิฉันหัวเมงวันนี้มาใกล้หลายท่ายวังวังสามซีนุ่งหลังไปของหมออันนี้ย่างเขมีต้นอยู่ตรงเี้ยนี่ย่างปลาไหลนี่ต้มเปร็ดต้มเปร็ดปลาไหลเนี่ยอันนี้เมงอันนาตัดแน่ต้มต้มตัดแน่เนี่ยครับยากับแก้มแปลกๆครับวันนี้กับแกล้มแปลกๆครับยุทธที่ or or to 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 อีดอนกรอยพี่น no ้องเมือง เมือสี่สัต,ตนาบนุรีนะเออนครหลวงกับแก้มเอาในน่อยๆน,นึงวันนี้กินจสัตว์ประหลาด <c oughs> วันนี้กับแก้มสัตว์ประหลาดเ <c oughs> ด้พี่น้องเด้อ <c oughs>